อ้าว เอ๊ะ ทำไมรถสตาร์ทไม่ติดล่ะ แล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย คุณเคยคิดไหมครับว่า ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบเนี้ย รถสตาร์ทไม่ติดแล้วเราจะทำยังไง ผมมีวิธีแก้ไข เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ เปิดฝากระโปรงหน้าครับ โอเค มาสำรวจที่ตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ซึ่งตัวแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ของเรา ก็คือทำหน้าที่จ่ายไฟเพื่อสตาร์ทรถ และก็ควบคุมกระแสไฟในตัวรถทั้งหมด เรามาตรวจเช็คกันครับ ว่ามีอะไรบกพร่องมั่ง อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ขั้วสตาร์ทน่าจะหลวมหรือไม่ก็แต่แบตเตอรี่ก็คงมีปัญหา ข้อแนะนำให้คุณลูกค้านะครับ ติดต่อทางศูนย์บริการเพื่อนำรถเข้าตรวจเช็ค เพื่อความปลอดภัยของตัวรถ แล้วก็ได้แบตเตอรี่มาตรฐานในราคาย่อมเยาที่เข้าถึงได้ แล้วก็เพื่ออยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันด้วยนะครับ